แมวตัวนี้มันเป็นหยังวะ ปกติมันบ่วนนะ มันวนวน อ่ะนอนนี่ นอน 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 อ่ะนอนเร็ว นอน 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 นอนลง นี่ นอนลง มานอน มานอน นอน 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 นอนลง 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 เออ ปกติมันบ่เคยมาเล่นนำ ตั้งแต่เข้ามาในวัด มันเพิ่งจะมาเล่นนำมื้อนี้ บอกให้นอนมันก็นอน ฮะ มานอนเนาะ ไปแล้วล่ะเมือ มันบ่ยอมย่างนะนี่ ต้องได้อุ้มเอาแล้วนี่ นอนนี่ เอานอน นอนเร็ว นี่ เอานอน นอน นอน ยังบ่เมือก็นอน ขึ้นมา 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 เออ โอ้ พี่มานวดพี่ มานวดพี่มา มาเกาคาง เกาคาง เอานอนจ้ะ จะนวดขาให้บ่ มันฮ้อนหรือจั่งใด มันร้อนหรือยังไง มันตัดเอาตัดเอา หึ ไปเด้อเมือเด้อ ไปเด้อเมือเด้อเมือเด้อ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแน่ อย่า คือแม่ไม่มันเปื้อนน่ะ คือแม่มันเปื้อนมันเปื้อนเร็วๆขึ้นมาเถอะพี่ ทองหมึกทองขึ้นมาเร็ว คันแห้งเนาะคันแห้งเนาะ คันแห้งเนาะ ขึ้นมายังวะ ไว้ไปปลามันก่อน ไปปลามาแล้วไปปลามาแล้วไปปลาแล้ว ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมา ขึ้นมา ไปเมื่อ ไปเมื่อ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  ไป ไปเมื่อ ไปแล้ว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 ไปปลามาแล้วไปปลามาแล้วไปเด้อไปเด้อ มามี่ ฮะ เหยียบ ย่างดีๆตัว <laughs> มันบ่ยอมห่างเลยเนี่ย มันสิเหยียบหัวน่ะนะ นั่นหกป่านนี้เอาหก เอาหกเอาหกเอา เอาเอา เอาหกเอาเปื้อนเปื้อน พี่ มาพี่ <laughs> ไปเด้อไปเด้อ อุ้ยไปปลาแล้ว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  <laughs> ไปปลาแล้ว <laughs> แม่นหยังนี่ฮะ แม่นหยังนี่ฮะ ไปป้ามันแล้วไปป้ามันแล้ว ไปป้า ไปป้ามันแล้ว โถ่เอ้ย อ่ะขึ้นเทิงไปอ่ะขึ้นเทิงไปอืมอันนี้มา มารอรอเฮ็ดรอรอบ่ต้องลงมา นั่นเด้ โอ้ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน บ่ยังให้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เถอะมันแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ ให้นอนก็บ่นอนบ่เล่นน้ำหลังต่อยๆอยู่นี่ บ่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนะ มาเกาข้างเกาข้างให้เกาข้างให้อ่ะ เกาข้างให้ เกาข้างให้อ่ะนอน นอน นอนเกาข้างให้ละ เกาข้างให้ละอ่ะ อ่ะนอนละโอ้ยนอนละ ไป ไป ตึม พี่ขึ้นมานอนเถอะพี่ ขึ้นมานอนเถอะพี่ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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  มาเด้อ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  มาเร็วเร็ว ขึ้นมา มาพี่ขึ้นมาพี่ มาเร็วหนึ่งสองสามเออ มานอนบัดนี้ นอน นอนนอน ไปแล้วไปแล้ววนเวียนตัวเดียวตีนนี่ ไปแล้ว โอ้ย บักทองมึงเฮ็ดหยัง มาหม่นเขาโลดเบิ่ง เบิ่งเพิ่นนี่ เฝ้าแต่อยู่นี่เด้อบัดนี้เฝ้าตีนอยู่หั่นแหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ็ดหล่อๆ ดู เฮ็ดหล่อๆ ดู มาพี้ มาหล่อๆ ก่อน มาหล่อๆ ก่อน มาหล่อๆ ก่อน ไปแล้ว นอนแล้วก่อน